แว่นตาเชื่อมหรือว่าหน้ากากเชื่อมนะครับที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆแล้วสำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานเชื่อมหรือว่างานโลหะเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของป้องกันสายตาเนาะเวลาเราไม่ได้ใส่อย่างเงี้ยเชื่อมทีนึงนี่แสบตานอนร้องไห้กันเลยนะซึ่งวันนี้ผมก็จะมีแว่นตาเชื่อมหรือว่าหน้ากากเชื่อมทั้งหมด4รุ่นของ WADFOW นะมารีวิวให้ชมซึ่งก็ราคาต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากไม่แพง มาดูกันที่ตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือเป็นแบบคลาสสิกหรือว่าแบบมือจับนั่นเองนะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น WWH1301 นะครับซึ่งราคาก็ไม่ถึงร้อยนะสำหรับตัวนี้ตัวหน้ากากเขาก็จะเป็นรูปทรงแบบเต็มหน้าเต็มใบนะครับเวลาผมใส่เข้ากับหน้าแบบนี้มันก็จะเห็นได้ว่าครอบหน้าได้พอดีเลยนะในเรื่องของการดีไซน์ของเขาก็ออกแบบมาได้สวยมากเลยนะสำหรับตัวมือจับตรงนี้ถ้าเรามองจากด้านหน้าอย่างเงี้ยก็เหมือนหน้ากากฮีโร่ตัวหนึ่งเลยซึ่งด้านหน้าเขาก็จะมีคำว่า WADFOW แบบนี้อยู่นะครับก็มีการเล่นเสียดสีเนาะเป็นเงาแบบด้านแบบนี้ก็ดูทรงสวยครับในเรื่องของการดีไซน์นะสวยเลยในส่วนของตัวแว่นนะครับที่เขาให้มาตัวนี้จะไม่ใช่แบบออโต้นะก็คือเป็นแว่นแบบแว่นดำเลยอะเป็นแบบมืดเลยนะครับซึ่งก็มีเสียดสีอยู่ที่11ปกติแล้วเสียดสีขนาด11ก็กำลังพอดีเนาะปกติถ้าเราเห็นพวกหน้ากากเชื่อมออโต้ที่เขาปรับเสียดสีในเรื่องของความมืดหรือว่าความสว่างได้มันก็จะอยู่ประมาณ 5-13 เนาะซึ่ง 13 ก็คือแบบมืดสนิทเลยนะครับส่วน 11 ที่เขาให้มาตรงนี้ก็จะเป็นขนาดที่กำลังพอดีเลยซึ่งการใช้งานก็ง่ายๆนะครับสำหรับงานเชื่อมแบบไม่ได้จริงจังมากเนาะงาน DIY หรือว่าทำงานบนโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าผมใช้งานในที่ร่มอย่างเงี้ยความมืดระดับ 11 ตรงนี้ครับผมมองแทบจะไม่ค่อยเห็นชิ้นงานเลยนะเอาตรงๆนะครับความมืดประมาณเนี้ยแต่ถ้าทำงานกลางแจ้งน่าจะเห็นแบบชัดเจนกว่านี้นะครับลองเชื่อมกันดูนะครับ โอเคนะครับความมืดประมาณนี้ลองเชื่อมแล้วเห็นรอยเชื่อมค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะ ซึ่งจากแสงที่มันสว่างขึ้นมามันก็ไม่ได้รู้สึกว่าแสบตานะครับกำลังดีเลยสำหรับผมนะ ความมืดนะครับกำลังโอเคเลยเห็นชิ้นงานได้ชัดเจนตอนเราเชื่อมนะแต่พอเราไม่ได้เชื่อมแบบนี้มันก็จะแบบมืดสนิทเลยนะครับเพราะว่ามันแบบ ไม่ได้ปรับแสงออโต้เนาะ ประมาณนี้ นี่นะครับ เห็นรอยเชื่อมแบบชัดเจนนะถ้าเราเชื่อมอ่ะ นี่ลองลากยาวแบบนี้ก็ กำลังโอเคเลยนะครับในเรื่องของความมืดนะครับไม่ได้แบบว่ามืดจนเกินไปแล้วก็สว่างจนแสบตานะครับซึ่งถือว่าเป็นขนาดความมืดที่พอดีนะซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกเนาะแบบมือจับนั่นเองก็เหมาะสำหรับทำงานบนโต๊ะอย่างเงี้ยครับที่ต้องใช้มือหนึ่งจับแล้วก็อีกข้างหนึ่งจับเนาะในเรื่องของข้อเสียคือมันไม่ค่อยสะดวกสบายเพราะว่าเราต้องใช้อีกมือหนึ่งจับนั่นแหละโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกเนาะสำหรับใครที่หาแว่นตาเชื่อมแบบมือจับอยู่นะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะดีเลยในเรื่องของคุณภาพนะครับวัสดุเขาเป็นพลาสติก ABS ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะเหนียวอยู่ซึ่งในส่วนของตัวแว่นตรงนี้เราก็สามารถถอดออกมาได้นะครับปึ๊บกดออกมา นี่นะครับก็จะให้มาเป็นตัวแว่นดำแบบนี้เฉยๆนะนี่ ก็จะเป็นแบบกระจกดำๆแบบนี้เลย ใช้งานง่ายสามารถถอดออกมาเช็ดได้นะครับตรงนี้มีระยะนะครับในการมองอยู่ขนาดของกระจกนะอยู่ที่ขนาด108มิลนะครับคูณ50มิลนั่นเองนะครับก็เป็นขนาดที่กำลังพอดีกับสายตาไม่ได้กว้างมากและก็ไม่ได้แคบไปเนาะ โอเคนะครับสำหรับตัวแรกนะมาดูกันที่ตัวที่2เลยนะครับนั่นก็คือเป็นแว่นตาเชื่อมนั่นเองนะครับซึ่งก็ดีไซน์สวยนะตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น WSG 3811นะครับอย่างแรกเลยดีไซน์เขาสวยนะเหมือนตัวแว่นตาของนักบินเลยตัวนี้เป็นแว่นเชื่อมนะครับแต่ว่าไม่ใช่แบบออโต้นะคือใช้ลักษณะการเปิดปิดเอานะครับแบบนี้เขาจะมีเลนส์มาให้2เลนส์เนาะเลนส์ด้านในก็เป็นสีใสแบบนี้เลยส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นเลนส์มืดนั่นเองก็คือเป็นเลนส์ เชื่อมซึ่งมีค่าเสียดสีค่าเท่ากันเลยกับตัวเมื่อกี้นะครับขนาดที่11ก็กำลังดีเลยนะครับเวลาใช้งานก็ง่ายครับใช้การเปิดปิดเอาซึ่งตัวครอบเลนส์ของเขาตัวนี้ก็จะให้มาเป็นยางนะสีน้ำเงินอ่อนนุ่มนะครับน้ำหนักเบาเข้ากับโครงหน้าได้ดีเลยและก็จะมีในเรื่องของตัวรูระบายอากาศมาให้ด้วยนะครับซึ่งใส่แล้วก็จะไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดอะไรนะฮะส่วนในเรื่องของการใส่นะครับตัวนี้เขาก็จะให้มาเป็นสายยางรัดแบบนี้เลยเวลาใส่ก็ ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็รู้สึกว่ามั่นคงนะไม่หลุดแน่นอนนะครับ เวลาสวมใส่ก็สามารถใช้งานได้ลักษณะนี้ ตัวแว่นของเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้กว้างมากนะซึ่งเวลาผมสวมใส่อย่างเงี้ยยังรู้สึกเห็นขอบในเรื่องของตัวครอบเลนส์อยู่นะครับแต่ว่าการใช้งานไม่น่าจะมีปัญหาอะไรซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือมันไม่ได้เป็นแว่นแบบมืดทีเดียวนะครับแม้ว่ามันจะไม่ใช่แสงออโต้ก็ตามนะตอนใช้งานนะครับเวลาที่เรายังไม่ได้เชื่อมนะครับเราก็เปิดดูได้นะครับโดยใช้แสงเลนส์ใสตรงนี้เนาะเวลาที่จะเชื่อมนะครับเราก็แค่ปิดลงมาอย่างนี้ได้เลย นี่นะครับ ความสว่างความมืดก็พอดีเลยนะครับเท่าๆกับตัวเมื่อกี้เนาะไม่ได้มืดมากจนเกินไปนะครับและก็ไม่ได้สว่างจนแสบตานะ ตัวนี้มีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องตัวแสงนะครับมันยังคงเล็ดลอดเข้ามาอยู่นะครับในตัวของตัวครอบเลนส์ตรงนี้นะมันยังรู้สึกว่าเป็นแสงกระพริบกระพริบอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นพลาสติกแบบยางแบบใสๆเนาะมันไม่ได้หนามากมันก็เลยรู้สึก รำคาญตาอยู่นิดนึงนะ โอเคนะครับถ้าเกิดว่าเราเชื่อมเสร็จเนาะเราก็สามารถเปิดแว่นออกมาดูชิ้นงานได้อย่างนี้ครับก็รู้สึกว่าโอเคเลยในเรื่องของความสะดวกนะครับ ประมาณนี้ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีราคาไม่แพงเลยนะครับไม่ถึง100แล้วก็ประมาณ50กว่าบาทนะตอนนี้ครับก็ใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับสำหรับตัวนี้ของ WADFOW นะ มาดูกันที่ตัวที่ 3 เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นแว่นตัดแสงแบบออโต้แล้วนะครับ ก็คือเป็นรูปทรงแว่นที่เราคุ้นตากันดีเลยเนาะ ก็จะเป็นแว่นตาเชื่อมลักษณะแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น WWA 1501 ในเรื่องของตัวครอบเลนของเขาก็ให้มาเป็นสีน้ำเงินเนาะตามสไตล์ของ WADFOW เลย โดยตัวนี้มีข้อพิเศษอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเลนนะครับ นอกจากที่จะมีแค่เลนทางด้านหน้าแล้วเนาะด้านข้างเขาก็จะมีในเรื่องของ เลนตรงนี้มาให้อีกนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ช่วยให้เรามองแล้วก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดมากนะ ก็ถือว่าช่วยได้โอเคเลยเวลาสวมใส่แบบเรายังคงเห็นทางด้านข้างอยู่นิดหนึ่งนะครับ มันไม่ได้บังสายตาเนาะ และก็ในเรื่องของตัวที่รองจมูกนะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้มาเป็นยางด้วยนะครับ แบบนี้ก็ใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันจะไม่ลื่นนะครับ ใส่แล้วนุ่มๆเนาะ สามารถถอดออกได้ ในส่วนของตัวขาแว่นนะครับ ก็สามารถพับเก็บได้เป็นปกติอยู่แล้วเนาะ และก็ยังสามารถยืดออกได้อีกนะครับ ทั้งหมด 4 ระดับนะเราก็ดึงออกได้เลยใครชอบความยาวความสั้นประมาณไหน โดยส่วนตัวของผมแล้วผมรู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่ค่อยเข้ากับหน้าผมเท่าไหร่นะครับ มันไม่ค่อยแน่นอ่ะ มันรู้สึกว่ามันหลวมๆเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของตัวเลนส์มันมีน้ำหนักนะครับ เวลาสวมใส่ลักษณะเป็นแว่นอย่างเงี้ย มันรู้สึกเหมือนจะหลุดเลย แต่การใช้งานนะครับสำหรับในเรื่องของการตัดแสงออโต้นะ ตัวนี้มีการตัดแสงที่เจ็ดสีนะครับ ความเข้มเท่ากันเลยก็คือขนาด 11 นะครับ เวลาเชื่อม ว้าว ตัดเร็วนะ นี่นะครับ เสี้ยววิเองปึ๊บ เร็วมากนะครับ จิ้มปุ๊บดับปั๊บ ดีเลย์กำลังพอดีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าผมปล่อยอย่างเงี้ยพอแสงไอ้ตรงเนี้ยมันดับไปมันก็สว่างได้แบบพอดีพอดีเลยนะครับ นี่ปึ๊บ มันจะรอให้ตัวแสงตรงชิ้นงานมัน drop ลงไปนิดนึงก่อนมันถึงจะแบบเปิดโหมดสว่างให้นะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมันไม่ได้สว่างทันทีเนาะ นี่นะครับในเรื่องของการตัดแสงนี่เร็วมากปึ๊บ นี่พอเป็นแบบออโต้ก็รู้สึกว่าสบายขึ้นมาหน่อยก็คือเวลาเราสวมใส่เนี่ยมันก็มองเห็นชิ้นงานได้ปกติเนาะแต่เวลาเราใช้งานมันก็จะตัดแสงออโต้ให้เลยนะครับซึ่งถือว่าสะดวกมากในเรื่องของความสะดวกนะตัวนี้ตัวเลนส์ที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นแว่นตัดแสงออโต้แบบใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับซึ่งก็จะมีในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์มาให้2ตัวนะครับทางด้านหน้าแบบนี้แล้วก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์จับแสง2ตัวเหมือนกันอยู่ทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาก็เป็นแบบใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะไม่ต้องใช้ถ่านนะครับถือว่าโอเคเลยในเรื่องของความสะดวกสบายและก็การใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้นะก็มีราคาอยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับณตอนนี้นะไม่ถึง300นะครับใครที่สนใจอยู่ก็ ลองหาจัดก็ได้นะครับสำหรับแบรนด์ WADFOW ตัวนี้ครับมาดูกันที่ตัวสุดท้ายเลยนะก็คือหน้ากากเชื่อมตัดแสงออโต้นั่นเองนะครับตัวนี้มีราคาอยู่500กว่าบาทนะซึ่งก็เป็นรุ่น WWH2501 นะครับแน่นอนว่าตัวหน้ากากเชื่อมแบบนี้ก็คือ มันครอบคลุมนะครับปิดบังใบหน้าได้แบบชัดเจนเลยก็คือมันแทบจะไม่มีแสงลอดผ่านเข้ามาหาเราได้เลย ซึ่งตัวนี้วัสดุเขาแน่นอนว่าเป็นพลาสติกอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็นพลาสติกที่งานดีมากด้านหน้าเขาก็จะทำในเรื่องของเป็นสีเนาะเป็นสีน้ำเงินเงาเลย ส่วนตัวเลนส์ที่ให้มานะครับก็จะเป็นเลนส์ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะก็คือไม่ต้องใช้ถ่าน เพราะว่ามันมีถ่านมาให้ในตัวอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใช้ชาร์จแบบพลังงานแสงอาทิตย์เอา ตัวขนาดของเลนส์นะครับก็ไม่ได้กว้างมากนะให้มาอยู่ที่90คูณ35 มิลก็ถือว่าไม่ได้กว้างและก็ไม่ได้แคบก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานทั่วไป ส่วนในเรื่องของ sensitive หรือว่าความเร็วของการตัดแสงตัวนี้อยู่ที่1ต่อ 25,000นะก็คือค่อนข้างจะเร็วนะครับก็เป็นความเร็วที่มาตรฐานแล้วกันนะครับหน้ากากเชื่อมแบรนด์แพงๆนะครับหลักหมื่นก็อยู่ความเร็วประมาณ ส่วนระดับของความมืดนะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 11 นะครับก็ไม่ได้มืดมากเนาะมืดมากก็คือ 13 นะครับแต่นี้ก็ 11 ก็เกือบจะสุดแล้วนะการใช้งานแน่นอนว่าง่ายครับในเรื่องของการสวมหัวตัวนี้สามารถปรับระดับนะครับเอียงต่ำหรือเงยขึ้นได้นะ3ระดับนะครับแล้วก็โยกย้ายได้อีกค่อนข้างที่จะปรับได้อิสระเลย ในการปรับทางด้านหัวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ นี่การปรับให้เข้ากับศีรษะของเรานี่ค่อนข้างจะปรับได้เยอะเลยแบบกระชับหัวได้พอดี เวลาสวมใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างตัวนี้ผมสวมใส่อยู่ถ้ามันไม่พอดีก็สามารถปรับได้นะทางด้านหัวเนาะโดยการปรับก็หมุนเอาง่ายและก็สะดวกมากนะครับ นี่อยากได้แน่นแค่ไหนก็หมุนเอาเลย ในด้านของขนาดเลนส์นะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้นะครับ เวลาเชื่อมนะครับ ตัดแสงแบบเร็วมากนะ นี่นะครับ การใช้งานสะดวกสบายเลยปึ๊บปึ๊บ อย่างตัวนี้ผมเชื่อมแบบนี้นะ เชื่อมยกเชื่อมยกนะครับ ยกแป๊บหนึ่งนะมี delay ประมาณ วิ2วิครับ มันก็สว่างให้แหละ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เห็นตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากากเชื่อม เป็นหน้ากากเชื่อมตัวพื้นฐานแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถปรับในเรื่องของเฉดสีความเข้มได้เนาะ แล้วก็ไม่มีการปรับ delay อะไรเพิ่มเติมได้ก็คือมันทำได้แค่ตัดแสง auto ให้เราเฉยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะข้อดีก็คือราคามันถูกนะครับ ไม่ได้แพงมากเหมือนตัวที่สามารถปรับอะไรเยอะแยะมากๆ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับในเรื่องของหน้ากากเชื่อม หรือว่าแว่นตาเชื่อมของ WADFOW นะครับใครที่ไม่มีแว่นตาเชื่อมนะควรมีนะครับใครที่ทำงานโลหะอยู่แล้วแน่นอนว่าหลายๆ คนก็มีกันอยู่แล้ว หรือกำลังหาแว่นตาเชื่อมเพิ่มเติมอยู่ตัว WADFOW เองก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับกับราคาและก็คุณภาพของแบรนด์แล้วคุ้มค่ามากๆเลย ก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับตัวแว่นตาเชื่อมทั้งหมด 4 รุ่นของ WADFOW นะใครที่สนใจตัวไหนอยู่ก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผ่านเว็บไซต์ของ iTOOLMART หรือว่าจะ add Line ไปสั่งซื้อก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ